ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หกร้อยสามสิบเจ็ดป้องกันศัตรู พวกเขาก้าวขึ้นหลังม้าควบทะยานไปตามถนนยาวที่ไร้เงาของมนุษย์สักคนมุ่งหน้าไปยังประตูเมืองทิศตะวันออก ประตูเมืองบานใหญ่ของทิศตะวันออกเปิดกว้างไปชิงเหยียนที่กำธนูเซ่อรื้ออยู่ในมือขี่ม้าเข้าไปในเมืองช้าๆหยาดฝนหยดกระทบลงบนชุดเกราะของหญิงสาวจนติดเป็นหยาดน้ำเม็ดเล็กฟูรั่วซีที่แขนขาดข้างหนึ่งและทหารค่ายผิงอันจำนวนสองหมื่นนายขี่ม้าตามหลังไปชิงเหยียนเข้าไปด้านในอย่างเอิกเกริกพวกเขาเต็มไปด้วยไอสังหารที่ทำให้ผู้อื่นไม่กล้าต่อกรด้วย แม่ทัพค่ายผิงอันที่เพิ่งออกมาจากศาลต้าหลี่กระตุกบังเหียนม้าให้หยุดลงอย่างกระทันหันม้าหยุดนิ่งอยู่กับที่ หลิวผิงเกาแม่ทัพระดับสี่ของกองทัพผิงอันกำบังเหียนในมือแน่นม้าศึกหมุนวนไปมาอยู่หลายรอบจึงสงบนิ่งอยู่กับที่เขาเบิกตาโพลงมองไปด้านหน้า สตรีในชุดเกราะบนหลังม้าศึกที่อยู่ด้านหน้าสุดของขบวนเต็มไปด้วยไอสังหารและความดุดันแม้สตรีผู้นั้นจะผอมเพรียวทว่าความแข็งแกร่งของนางได้มาจากการฝึกฝนในสนามรบจริงไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งความแข็งแกร่งของนางมาจากก้นบึ้งของจิตวิญญาณหญิงสาวดูอาจหาญและสง่างาม จนผู้คนไม่กล้ามองข้าม ไม่รู้ว่าเขาเปียกฝนจนรู้สึกหนาวเหน็บหรือไม่บัดนี้เขาถึงรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาเช่นนี้แม่ทัพหลิวผิงเกาตะโกนเสียงดังลั่นนั่นคือองค์หญิงเจิ้นกัวและแม่ทัพฝูนั่นแม่ทัพฝู บรรดาแม่ทัพค่ายผิงอันมองเห็นร่างของฝูรั่วซีผ่านสายฝนที่ตกลงมาความรู้สึกของพวกเขาเอ่อล้นขึ้นมาทันที แม่ทัพฝูจริงๆด้วยแม่ทัพค่ายผิงอันตะโกนไปยังทิศที่แม่ทัพฝูอยู่แม่ทัพฝูองค์หญิงเจิ้นกัวเป็นคนช่วยแม่ทัพฝูไว้อย่างแน่นอน ตอนนี้สิ้นอ๋องบุกเข้าวังไปกอดองค์หญิงเจิ้นกัวให้แม่ทัพฝูนำทัพค่ายผิงอันไปช่วยเหลือฝ่าบาท ทำความดีลบล้างความผิดแม่ทัพฝูของพวกเราจะมีโอกาสรอดแล้วใช่หรือไม่ ไป พวกเรารีบไปเถิดหลิวผิงเกาควบม้าทะยานเข้าไปหากองทัพที่กำลังเดินทางเข้ามาในประตูเมืองทิศตะวันออกอย่างรวดเร็ว เมื่อหลิวผิงเกาเห็นไปชิงเหยียนยกมือส่งสัญญาณให้กองทัพหยุดเคลื่อนที่เขารีบกระโดดลงจากหลังม้าโดยไม่รอให้ม้าหยุดสนิทจากนั้นคุกเข่าข้างหนึ่งลงบนพื้นกำหมัดคารวะคารวะองค์หญิงเจิ้นกัวแม่ทัพฝู ท่านแม่ทัพ แม่ทัพค่ายผิงอันบางคนขอบตาร้อนเผา ไปชิงเหยียนมองดูบรรดาแม่ทัพค่ายผิงอันที่ต่างคุกเข่าหันหน้าไปทางฝูรั่วซีท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำหญิงสาวนึกถึงกองทัพไปขึ้นทันที บนโลกนี้นอกจากความสัมพันธ์ทางสายเลือดแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสหายที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมาในสนามรบคือความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและผูกพันกันที่สุด ตอนที่หลิวฮ่วนจางทรยศท่านปู่ไปชิงเหยียนเคยคิดว่าถ้อยคำนี้ของท่านปู่ไม่ใช่ความจริงทว่าเมื่อนางได้พบกับบรรดาแม่ทัพและทหารของกองทัพไป นางจึงรู้ว่าท่านปู่กล่าวถูกแล้ว บัดนี้เมื่อเห็นบรรดาทหารกองทัพผิงอันจงรักภักดีต่อฝูรั่วซีถึงเพียงนี้ไปชิงเหยียนยิ่งรู้สึกว่านางไม่ควรสงสัยในความจริงใจของสหายร่วมกองทัพเพียงเพราะหลิวฮ่วนจางเพียงคนเดียวใต้หล้านี้ยังมีคนที่ซื่อสัตย์และจริงใจอย่างเซินคุนหยางเว่ยเจ้าเหนียนกูเหวินชังเซินเหลียงวีและหลิวผิงเกาอยู่อีกมากมายแน่นอนว่าย่อมมีคนเช่นหลิวฮ่วนจางอยู่เช่นเดียวกัน คนจริงใจย่อมมีมากกว่าคนถ่อยมิเช่นนั้นเหตุใดในกองทัพไปจึงมีคนเช่นหลิวฮ่วนจางอยู่เพียงคนเดียวแม่ทัพคนอื่นล้วนสละชีพเพื่อบ้านเมือง เพื่อปกป้องคุณชายของตระกูลไป ฝูรั่วซีกระตุกมาให้ก้าวไปด้านหน้าเล็กน้อยจนอยู่เคียงข้างกับไปชิงเหยียนวันนี้ทุกคนของค่ายผิงอันจงฟังคำสั่งขององค์หญิงเจิ้นกัวติดตามองค์หญิงเจิ้นกัวเข้าไปช่วยเหลือฝ่าบาทและองค์รัชทายาทในวังหลวง ขอรับ บรรดาทหารค่ายผิงอันตะโกนลั่นติดตามรับใช้องค์หญิงเจิ้นกัวด้วยชีวิต เมื่อแม่ทัพคุ้มกันประตูเมืองเห็นไปชิงเหยียนลงมาจากหลังม้าเขาจึงเริ่มกังวลขึ้นมาอีกครั้งองค์หญิงเจิ้นกัวผู้นี้ยังไม่รีบเข้าไปช่วยเหลือองค์รัชทายาทในวังอีกหรือเหตุใดจึงลงมาจากหลังม้าอีก ฝูรั่วซีลงมาจากหลังมาเช่นเดียวกันเขารีบตามหลังไปชิงเหยียนไปติดๆบรรดาแม่ทัพค่ายผิงอันรีบขยับเข้าไปใกล้ไปชิงเหยียน ไปชิงเหยียนไม่ได้ดูร้อนรนดูเหมือนว่ายิ่งอยู่ในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานก็ยิ่งมีสติหญิงสาวกล่าวด้วยเสียงรวดเร็วและมั่นคงแม่ทัพหลิวผิงเกานำทหาร สองพัน นายควบคุมประตูวังทิศตะวันออกเอาไว้แม่ทัพพานเจี้ยนเหลยนำทหาร สองพัน นายไปควบคุมประตูวังทิศตะวันตกข้าและแม่ทัพฝูรั่วซีจะพาทหารบุกเข้าไปทางประตูอูเต๋อเพื่อรับมือกับพวกกบฏ หลิวผิงเกาพยักหน้าแล้วเอ่ยถาม ประตูทิศเหนือเล่าพะยะค่ะ พระราชวังตั้งอยู่ทางทิศเหนือหันหน้าไปทางทิศใต้แม่ทัพฟ้านอวีไหวต้องพาทหารรักษาพระและหน่วยตรวจเมืองไปคุ้มกันอยู่หน้าตำหนักของฮ่องเต้แน่นอน พวกกบฏไม่มีทางหนีออกไปทางประตูทิศเหนือแน่ไปชิงเหยียนกล่าวอย่างมั่นใจฝากแม่ทัพทั้งสองควบคุมประตูทิศตะวันออกและทิศตะวันตกด้วย หลิวผิงเกาและพานเจี้ยนเหลยกำหมัดรับคำ ทุกคนก้าวขึ้นหลังม้ามุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงอย่างฮึกเหิมไม่ได้ดูร้อนใจอยากรีบเข้าไปช่วยฮ่องเต้แม้แต่น้อย ไปชิงเหยียนกำลังรอรอเวลาที่สิ้นอ๋องซึ่งอ้างว่านำทัพหนานตูเข้าไปช่วยเหลือฮ่องเต้ต่อสู้กับกองกำลังรักษาพระองค์ของสิ้นอ๋องสักระยะหนึ่งแล้วหญิงสาวค่อยนำทัพไปจับกุมตัวพวกเขาทั้งหมดเช่นนี้จะได้ลดโอกาสบาดเจ็บและล้มตายของทหารค่ายผิงอันด้วย ประตูอู่เต๋อ เวลานี้คนของสิ้นอ๋องควบคุมประตูอู่เต๋อที่ถูกทำลายไว้ได้แล้วประตูเก่าแก่ถูกกระแทกและฟันจนเกิดรอยมากมายประตูบานหนึ่งถูกกระแทกจนเกือบหลุดออกมาไม่สามารถปิดสนิทได้อีกแล้ว หน้าประตูวังหลวงเต็มไปด้วยศพที่ถูกธนูปักเต็มร่างเลือดสดไหลปะปนกับน้ำฝนออกมาจากด้านในประตูวังไหลลงไปในคูน้ำเป็นสาย ในน้ำเลือดมีเศษไม้และตอไม้ปะปนอยู่ด้วย น้ำฝนที่ตกลงบนพื้นบริเวณกลองเติงเหวินทำให้เลือดที่เปื้อนอยู่บนพื้นสาดไปโดนด้านหน้าของกลองจนกลายเป็นสีแดงสด น้ำฝนชะล้างเลือดที่ปกคลุมไปทั่ววังหลวงออกไม่หมดทั่วทั้งบริเวณเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด ทหารกองทัพหนานตูที่กำลังเก็บกวาดบนกำแพงเมืองโยนร่างของทหารรักษาพระองค์ลงจากกำแพงบนพื้นเต็มไปด้วยเลือดสด แม่ทัพหนานตูซึ่งอยู่บนกำแพงมองผ่านสายฝนเห็นกองทัพมากมายกำลังมุ่งหน้ามาทางวังหลวงราวกับน้ำป่าที่ไหลหลากท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำมาแต่ไกลเสียงกีบม้าเสียงเท้าคนและเสียงเกราะดังระงมท่ามกลางสายฝนราวกับวัตถุหนักที่ร่วงลงบนพื้นดินแม่ทัพหนานตูรู้สึกว่ากำแพงเมืองที่เขายืนอยู่เริ่มสั่นคลอนเล็กน้อย แม่ทัพผู้นั้นก้าวไปด้านหน้าสองสามเก้าสองมือกำกำแพงเมืองเก่าแก่แน่นเบิกตาโพลงจากนั้นตะโกนขึ้นอย่างหวาดหวั่นเตรียมตัวพลธนูเตรียมพร้อมเร็ว รีบส่งคนไปรายงานเสียนอ๋องมีกองทัพจำนวนมากบุกมาโจมตีเร็วรีบใช้ของหนักกั้นประตูเมืองเอาไว้เร็วเข้า ทหารหนานตูที่กำลังเก็บกวาดอยู่บนกำแพงเมืองรีบหยิบธนูขึ้นมาอย่างร้อนรนพวกเขาง้างสายธนูเล็งไปทางล่างกำแพงนิ่ง ทว่า เมื่อกองทัพหนานตูเห็นขบวนกองทัพที่กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ได้ยินเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นของพวกเขาทหารหนานตูก็รู้ทันทีว่ากองทัพมีจำนวนไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นนายเสียนอ๋องทิ้งทหารหนานตูไว้เฝ้าประตูเมืองเพียงห้าร้อยนายเท่านั้นพวกเขาจะต้านทานคนพวกนั้นได้อย่างไรกัน ยังไม่ทันเผชิญหน้ากองทัพหนานตูก็เริ่มหวาดกลัวเสียแล้วพวกเขาจะป้องกันศัตรูได้อย่างไรกัน แม่ทัพหนานตูมองเห็นลางๆว่าผู้ที่นำทัพทหารเหล่านี้เข้ามาคือสตรีร่างผอมเพรียวในชุดเกราะเขานึกถึงองค์หญิงเจิ้นกัวขึ้นมาทันที หากองค์หญิงเจิ้นกัวมา นางต้องพาทหารสองหมื่นนายของค่ายผิงอันมาด้วยแน่ๆสองหมื่น เมื่อคิดถึงจำนวนนี้แม่ทัพหนานตูขาอ่อนขึ้นมาทันทีเขารีบใช้มือยันกำแพงถึงจะพยุงร่างของตัวเองเอาไว้ได้ในใจรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ที่กำลังจะมาเยือน กองทัพหนานตูเข้ามาในเมืองหลวงแค่หนึ่งหมื่นนายก่อนหน้านี้เสียนอ๋องคิดว่าเมื่อสิ้นอ๋องและองค์รัชทายาทพ่ายแพ้ย่อยยับทั้งคู่ ทหารหนึ่งหมื่นนายเพียงพอที่จะจัดการกับคนที่เหลือในวังหลวงแล้ว ผู้ใดจะคิดว่าองค์หญิงเจิ้นกัวจะออกจากเมืองไปนำทัพค่ายผิงอันเข้ามาได้สำเร็จ เสียงฝีเท้าที่ดังสนั่นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแม่ทัพหนานตูเครียดจนเส้นเลือดปูด ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หกร้อยสามสิบแปดแพ้เพราะความโง่ องค์หญิงเจิ้นกัวคือผู้ใดกัน นางคือหลานสาวของตระกูลนักรบที่รุ่งเรืองมานับร้อยปีของจวนเจิ้นกัว นางคือสตรีที่เจิ้นกัวองค์ไปไปถึงเหวยเถินผู้เป็นกระดูกสันหลังของแคว้นต้าจิ้นกล่าวชมว่าคือยอดนักรบ บุคคลเช่นนี้แม้เป็นเพียงสตรีทว่าขอเพียงนางมีสายเลือดของตระกูลไปอยู่ในร่างก็เพียงพอที่จะทำให้คนอื่นเคารพนับถือแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นองค์หญิงเจิ้นกัวไม่เคยพ่ายแพ้ในสงครามครั้งใดนางสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ในสงครามหนานเจียงและเป่ยเจียงพลิกแพ้ลงสถานการณ์จนทำให้ต้าจิ้นที่เกือบจะพ่ายแพ้ย่อยยับกลับมาชนะสงครามได้อย่างสวยงามทำสงครามจนซีเหลียงและต้าเหลียงต้องคุกเข่าอ้อนวอนทหารพวกเขาจะไม่หวาดกลัวและหวั่นเกรงหญิงสาวได้อย่างไรกัน ท่านแม่ทัพทหารหนานตูที่ง้างสายธนูอยู่ร่างสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว เมื่อครู่ตอนที่พวกเข้าบุกโจมตีประตูอูเต๋อ ทุกคนล้วนบุกอย่างอาจหาญโจมตีและยึดประตูอูเต๋อมาควบคุมได้โดยไม่สนใจชีวิตของผู้อื่นทว่าบัดนี้พวกเขามีเหลือไม่ถึงห้าร้อยคนทหารค่ายผิงอันมีจำนวน สองหมื่น นายที่สำคัญประตูวังถูกพวกเขาพังทลายจนยับเยินหมดแล้วง่ายต่อการบุกโจมตียิ่งนักผู้ใดจะไม่หวาดกลัวกันเล่า ตอนพวกเขาบุกโจมตีวังหลวงพวกเขาไม่ไว้ชีวิตทหารรักษาพระองค์แม้แต่ผู้เดียวเมื่อเห็นก็สังหารจนเรียบบัดนี้ถึงตาพวกเขาบ้างแล้วพวกเขารู้สึกเหมือนกำลังจะถูกเชือดคอ กองทัพผิงอันมุ่งหน้าไปยังวังหลวงอย่างฮึกเหิมภายใต้การนำของไปชิงเหยียนเมื่อสตรีในชุดเกราะสีเงินยกมือขึ้นเหล่าทหารสองหมื่นนายของค่ายผิงอันหยุดฝีเท้าลงอย่างพร้อมเพรียงจนน่าหวั่นเกรง กองทัพหนานตูลำคอร้อนเผ่ามือที่ง้างสายธนูสั่นระริกในใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและกระวนกระวายรู้ดีว่าพวกตนไม่มีทางชนะอย่างแน่นอน ไปชิงเหยียนที่นั่งอยู่บนหลังม้าสีขาวกำเชือกม้าแน่นหญิงสาวหันไปส่งสัญญาณให้องครักษ์ไปที่อยู่ข้างกาย องครักษ์ไปขี่ม้าไปด้านหน้าแซงล้วงหยิบป้ายหยกแผ่นหนึ่งออกมาจากอกอ้างว่าเป็นคำสั่งของรัชทายาทตะโกนเสียงดังลั่น องค์หญิงเจิ้นกัวได้รับบัญชาจากองค์รัชทายาทให้นำทัพทหารค่ายผิงอันสองหมื่นนายเข้าไปช่วยเหลือฝ่าบาทในวังหลวง เห็นป้ายหยกดังเห็นรัชทายาทรีบเปิดประตูเมืองเดี๋ยวนี้ เสียนอ๋องและเหลียงอ๋องบุกเข้าไปในวังหลวงโดยอ้างว่าเข้าไปช่วยเหลือฮ่องเต้หากไปชิงเหยียนพากองทัพผิงอันเข้าไปในวังในเวลานี้เสียนอ๋องและเหลียงอ๋องต้องอ้างว่าทำไปเพื่อคุ้มครองฮ่องเต้แน่นอน ทว่าไปชิงเหยียนมั่นใจว่ากองทัพหนานตูที่อยู่บนกำแพงเมืองได้รับคำสั่งให้คุ้มกันประตูวังไว้ด้วยชีวิตหากแม่ทัพหนานตูเห็นป้ายหยกของรัชทายาทแล้วยังไม่ยอมปล่อยพวกนางเข้าไปด้านในผู้ใดจะเชื่อว่ากองทัพหนานตูไม่ได้กบฏกัน หญิงสาวไม่ได้บุกโจมตีเข้าไปอย่างที่คิดไว้ทว่ากลับบอกให้พวกเขาเปิดประตูวังแทน แม่ทัพหนานตูเริ่มลังเลขึ้นมาทันทีเขาหันไปทางลูกน้องส่งคนไปรายงานเสียนอ๋องแล้วหรือไม่ ไปแล้วขอรับแม่ทัพ รีบส่งไปอีกสองคนด่วนเลยแม่ทัพหนานตูตะโกนบอก องครักษ์ไปนั่งอยู่บนหลังม้ามาศึกของเขาตะกายขาขึ้นสูงเขารีบกระตุกบังเหียนม้าอย่างแรงม้าหมุนเป็นวงกลมอยู่สองสามรอบจากนั้นสะบัดขนที่เปื้อนน้ำฝนจนกระเด็นไปทั่วองครักษ์ไปกล่าวขึ้น องค์หญิงเจิ้นกัวได้รับบัญชาจากองค์รัชทายาทให้นำทัพทหารค่ายผิงอันสองหมื่นนายเข้าไปช่วยเหลือฝ่าบาทในวังหลวง เห็นป้ายหยกดังเห็นรัชทายาทพวกเจ้ายังไม่รีบเปิดประตูเมืองอีกหรือกองทัพหนานตูของพวกเจ้าคิดจะกบฏหรือย่างไร แม่ทัพหนานตูซึ่งอยู่บนกำแพงไม่กล้ากล่าวสิ่งใดทั้งสิ้นเอาแต่มองไปทางวังหลวงที่มีเสียงต่อสู้ดังระลมเป็นพักๆเขาร้อนใจดั่งไฟลนรีบกล่าวรับมือเฉพาะหน้าองค์หญิงเจิ้นกัวโปรดรอสักครู่พะยะค่ะกระหม่อมให้คนไปเชิญเสียนอ๋องแล้วพะยะค่ะ วังหลวงคือบ้านของเสียนอ๋องหรืออย่างไรเห็นป้ายหยกขององค์รัชทายาทแล้วไม่รีบเปิดประตูทว่ากลับเชิญเสียนอ๋องมาเช่นนี้เสียนอ๋องและเหลียงอ๋องบุกเข้าวังหลวงโดยอ้างว่าเข้าไปคุ้มครองฝ่าบาททว่าแท้จริงแล้วต้องการเข้าไปสังหารรัชทายาทและสิ้นอ๋องเพื่อให้เหลียงอ๋องได้ขึ้นครองราชย์หรืออย่างไรกันฝูรั่วซิดวาดลั่น ไปชิงเหยียนไม่รอช้าหญิงสาวหยิบธนูง้างสายธนูเซ่อหรือเต็มเหนียวไม่รอให้แม่ทัพผู้นั้นกล่าวสิ่งใดอีกหญิงสาวยิงธนูออกไปเต็มแรงด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ลูกธนูพุ่งผ่านสายฝนและสายลมเสียบทะลุลำคอของแม่ทัพหนานตูผู้นั้นจากนั้นปักลงที่กำแพงด้านหลัง ปลายธนูที่เปื้อนไปด้วยเลือดสั่นไหวเล็กน้อยเช่นเดียวกับใจของทหารทุกคนของกองทัพหนานตูที่อยู่บนกำแพง กองทัพหนานตูบนกำแพงอนหม่านขึ้นทันทีท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพ ไปชิงเหยียนลดธนูลงหันหัวม้ากลับจากนั้นตะโกนเสียงดังลั่นเสียนอ๋องและเหลียงอ๋องอ้างว่าเข้าไปช่วยคุ้มครองฝ่าบาททว่าแท้จริงแล้วต้องการกบฏฝ่าบาทและองค์รัชทายาทกำลังตกอยู่ในอันตรายหากฝ่าบาทและองค์รัชทายสิ้นพระชนขึ้นมาแล้วสิ้นอ๋องผู้โหดร้ายและเห็นชีวิตชาวบ้านเป็นผักปลาหรือเหลียงอ๋องผู้อ่อนแอและกลายเป็นหุ่นเชิดของผู้อื่นได้ขึ้นครองบัลลังก์ชีวิตของชาวบ้านแคว้นต้าจิ้นและแผ่นดินต้าจิ้นจะสงบสุขได้อย่างไรกันเหล่าทหารค่ายผิงอันผู้ที่กล้าติดตามไปชิงเหยียนบุกเข้าไปปกป้องความสงบสุขของต้าจิ้นจงบุกเอ ข้าไปทันทีข้า น้ำเสียงของไปชิงเหยียนหนักแน่นและก้องกังวานไปทั่วบริเวณทุกคนรู้สึกเลือดร้อนขึ้นมาทันที ข้า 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 ทหารเกือบสองหมื่นนายของค่ายผิงอันต่างพากันโห่ร้องว่าข้าสามครั้งติดด้วยความฮึกเหิมเสียงดังกังวานไปทั่วบริเวณช่างเป็นภาพที่น่าหวั่นเกรงยิ่งนัก ฝูรั่วซีชักดาบออกมาจากฝักชี้คมดาบไปทางวังหลวง บุกเข้าไป ทันใดนั้นค่ายผิงอันบุกเข้าไปในวังหลวงอย่างรวดเร็ว ต้องขอบคุณกองทัพหนานตูบัดนี้ประตูอูเต๋อถูกพวกเขาทำลายจนแทบถล่มลงมาอยู่แล้วเสาหลักสำหรับยึดประตูใหญ่ถูกพวกเขาฟันจนขาดต่อให้กองทัพหนานตูที่เหลืออยู่ทั้งหมดสามร้อยนายพากันไปขวางประตูเอาไว้ก็ไม่มีทางต้านทานกองทัพผิงอันได้ พายุฝนตกกระหน่ำราวกับตาข่ายยักย้ายที่ถักทออย่างละเอียดจนทำให้คนลืมตาแทบไม่ขึ้น กองกำลังรักษาพระองค์ภายใต้การนำของสิ้นอ๋องถูกหน่วยตรวจเมืองและกองทัพหนานตูล้อมไว้ทั้งสองทางอยู่ที่ด้านหน้าตำหนักของฮ่องเต้พ่ายแพ้ยับเยิน สิ้นอ๋องถูกธนูยิงเข้าที่หน้าอกสองดอกเลือดสดไหลทะลักออกมาไม่หยุดทว่าปี้เหิงยังช่วยประคองสิ้นอ๋องและกำดาบในมือแน่นแม้ตอนนี้พวกเขาจะถูกล้อมจนวงแคบเข้ามาเรื่อยๆทว่าปี้เหิงยังอยากคุ้มครองสิ้นอ๋องให้หนีรอดไปอย่างปลอดภัย สิ้นอ๋องเงยหน้าขึ้นเขาเห็นเหลียงอ๋องน้องชายของตัวเองยืนอยู่ข้างเสียนอ๋องบนบันไดสูง เหลียงอ๋องที่เครื่องแต่งกายเปียกๆชุ่มไปด้วยน้ำฝนจนหยดกราวลงบนพื้นยังคงยืนสีหน้าซีดเผือดอยู่กลางสายฝนทว่าเมื่อมองให้ดีกลับไม่เห็นท่าทีที่เคยอ่อนแอและขี้ขลาดเหมือนก่อนหน้าอีกแล้ว แววตาของเขาโหดร้ายราวกับอสรพิษที่หลบซ่อนตัวอยู่ในมุมมืด สิ้นอ๋องเบิกตาโพลงมองไปทางเหลียงอ๋องเหม่งเมื่อเห็นเหลียงอ๋องยกยิ้มมุมปากศีรษะของสิ้นอ๋องขาวโพลนเสมือนโลกนี้เหลือเพียงเสียงน้ำฝนที่กระทบลงบนพื้นและเสียงหยดเลือดของเขาเท่านั้น เหลียงอ๋องกล่าวกับเขาว่า เสด็จพี่แต่ไรมาแต่ไรมาโอรสที่เกิดจากฮองเฮาล้วนได้ครองบัลลังก์ทว่าเสด็จพ่อกลับถอดตำแหน่งของเสด็จพี่ให้รัชทายาทแทน ตอนนั้นข้าโง่เขลาไม่รู้จะช่วยเสด็จพี่ได้อย่างไรทว่าบัดนี้เสด็จพ่อจะแซงจัดฉากพลัดตกจากหลังม้าเพื่อสร้างหอบูชาเก้าชั้นเสด็จพี่สามารถทำให้เรื่องโกหกกลายเป็นเรื่องจริงได้ใส่ร้ายว่ารัชทายาทต้องการปลงพระชนเสด็จพ่อจากนั้นจัดการกับเขาแล้วขึ้นครองราชย์อย่างชอบธรรมเมื่อเสด็จพี่ได้ขึ้นครองราชย์ก็จะไม่มีผู้ใดแย่งบัลลังก์ไปจากท่านได้อีกพะยะค่ะ เหลียงอ๋องกล่าวว่า เสด็จพี่บัดนี้ฝูรั่วซีถูกจับได้แล้วหากเราไม่ลงมือตอนนี้เมื่อเสด็จพ่อตื่นขึ้นมาทุกอย่างจะสายเกินแก้ เหลียงอ๋องกล่าวว่า เสด็จพี่ชีวิตของข้าไม่มีค่าอันใดข้าหวังเพียงให้ทายาทสายหลักอย่างเสด็จพี่ได้ครอบครองบัลลังก์แต่เป็นจักรพรรดิดั่งที่พี่สมควรได้รับ ปกป้องน้องชายคนนี้ให้ปลอดภัยตลอดชีวิตก็พอแล้วพะยะค่ะ ปลอดภัยตลอดชีวิตอย่างนั้นหรือบัดนี้สิ้นอ๋องเข้าใจแล้วว่าเสด็จแม่ของเขากล่าวถูกต้องเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเหลียงอ๋องเสด็จแม่ของเขาไม่ได้ประเมินเหลียงอ๋องสูงไปเป็นเขาที่ดูถูกเหลียงอ๋องมากเกินไปจึงกลายเป็นเครื่องมือให้เหลียงอ๋องหลอกใช้เช่นนี้ เขาแพ้เพราะความหยิ่งทะนงของตัวเองแพ้เพราะความโง่เขลาของตัวเอง สิ้นอ๋องกระอักเลือดออกมาอีกครั้งสองขาทรุดลงกับพื้นอย่างทนไม่ไหว ทว่าเขาไม่อยากตายไปเช่นนี้เขาไม่ยอม องค์ชายสิ้นอ๋องปี้เหิงรีบคุกเข่าเข้าหนึ่งลงบนพื้นใช้ดาบค้ำยันกายของเขาและสิ้นอ๋องเอาไว้ ทว่าสิ้นอ๋องหมดลมหายใจแล้วร่างของเขาไร้สิ้นเรี่ยวแรง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ